ดีเจเพชรจ้าเอาใจแฟนคลับ ปล่อยคลิป ยูทูบ น่ารักพร้อมหน้าครอบครัว หลังจากที่นิวเคลียร์หรรษาออกมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัย เรื่องปัญหาครอบครัวรักหรือเลิก กับดีเจเพชรจ้าวิเชียรทำให้แฟนคลับหลายๆคนที่รอลุ้นกับข่าวลือ สบายใจขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังตั้งตารอว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมาทำรายการช่อง ยูทูบ ด้วยกันอีก ล่าสุดดีเจดังก็ทำให้ฝันของแฟนคลับเป็นจริง ด้วยการปล่อยตัวอย่างของคลิปพร้อมหน้าครอบครัว ในช่องดีเจเพชรจ้าชาแนลพร้อมกับเขียนไว้ว่า ขอบอกก่อนเลยว่าเฮีย แม่นิว และไทก้ามี plan ว่าจะจัด meeting ฉลอง sub ครบ หนึ่ง ล้าน sub ก่อนหน้านี้พาไทก้าไปเจอพี่ๆ และเอาของไทก้าไปแจก ไปแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กัน แต่ติดปัญหาด้วยเรื่องโรคระบาดทำให้ plan ของเฮียล่มไป วันนี้เฮียเลยถือโอกาสบุกบ้านเก่า เอาของไปบริจาค และแจกของไทก้าให้ เอฟ ซี ไทก้าด้วยเลย แจก เอฟ ซี ใน YouTube ห้า รางวัล และ Facebook ห้า รางวัล เข้าไปดูคลิปความน่ารักของครอบครัวนี้ได้ที่บุกคลังแสงเก่าของเฮียและไทก้าเอาไปแจก อี พี หกสิบเก้า Baby Bump สาม ขอขอบคุณภาพดีเจเพชรจ้านิวเคลียร์หรรษา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ